ไปดูเรื่องการส่งเสริมอาชีพให้ผู้สูงอายุกันบ้างนะครับ พาไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เทศบาลตำบลรัศดาจังหวัดภูเก็ตเขาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมโอบกันนะครับ
ครับ
ยกระดับให้เป็นที่รู้จักสู่สายตาประชาชนครับ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลรัศดาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมกับเทศบาลตำบลรัศดาได้นำเสนอนวัตกรรมภูมิปัญญาผู้สูงอายุ ผลิตภัณฑ์มัดย้อมโอบกัน ของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลรัศดา โดยการนำมาถ่ายทอดเพื่อที่จะสร้างงานสร้างรายได้ สร้างอาชีพส่งเสริมแลกเปลี่ยน มีนายนครินทร์ยอแสงรัตน์นายกเทศมนตรี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวรพงษ์ชัยฤกษ์รองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ รวมถึงคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเข้าร่วมครับ
ผลิตภัณฑ์มัดย้อมอบกันเป็นการสร้างสรรค์ลวดลายบนผืนผ้า แล้วก็นำเอกลักษณ์ของหอยกัน ซึ่งเป็นหอยพื้นบ้านของตำบลรัศดาครับ มาออกแบบลงบนผืนผ้า ถือเป็นการส่งมอบคำขอบคุณให้แก่ผู้บริโภคด้วยเทคนิคการมัดย้อม จนเกิดเป็นลวดลายที่มีสีสันสวยงามครับ ผลิตภัณฑ์มีหลากหลายชนิดทั้งกระเป๋าหมวก ผ้าคลุมไหล่ผ้าเช็ดหน้า แล้วก็ปลอกหมอน ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 850 บาทนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็สามารถสั่งจองล่วงหน้าได้ที่แฟนเพจ Facebook โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลรัศดาครับ
ซึ่งทั้งนี้ครับก็จะมีการนำผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไปร่วมจัดแสดงในงานนวัตกรรมภูมิปัญญาผู้สูงอายุ ในวันที่ 22-23 สิงหาคม 2565 ณ ลานอเนกประสงค์ชั้น 2 อาคารรัฐประศาสนภักดี ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษากรุงเทพมหานครด้วยครับ
โดยภายใต้อำนวยการของมหาลัยราชภัฏเนี่ยก็จะส่งเสริมให้ทางนี้มีความฝันและมีความเป็นจริง และก็ไปมีความเป็นไปได้ ว่าเราจะผลิตภัณฑ์ตรงนี้ ให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งขึ้นไป โดยทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้ handmade หมดเลยนะครับเพราะมันเป็นการเสริมคุณค่า เราไม่อาจจะใช้เครื่องจักรไปสู้กับหลุยส์วิกตองไปสู้กันรู้นะมันเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้เพราะสิ่งที่เราสู้ได้คือสู้ด้วยสติปัญญาสู้ด้วยมือสู้ด้วยประวัติสู้ด้วยความคิดด้วยอะไรพวกนี้ครับก็พยายามที่จะพัฒนาสินค้าเราไปเรื่อยๆให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณมากครับ